สวัสดีครับ ไปกันวันที่คลิปนี้ พาเพื่อนมายังวิมานพญาแถนที่จังหวัดยโสธรกันครับ พามาชมตำนานความเชื่อของชาวอีสานกันครับ วิมานพญาแถนแห่งนี้นะครับ ประกอบด้วยสองอาคารหลักนะครับ คืออาคารพิพิธภัณฑ์พญานาคแห่งนี้นะครับ แล้วก็อาคารพิพิธภัณฑ์พญาคันคากครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมอาคารพิพิธภัณฑ์พญานาคก่อนนะครับ เข้าไปชมภายในกันครับ เข้าไปชมอาคารพิพิธภัณฑ์พญานาคกันครับ ตำนานความเชื่อของชาวอีสานนะครับ โซนแรกนะครับ เล่าขานตำนานครับ เรื่องราวของพญาคันคากแล้วก็พญาแถนนะครับ กาลครั้งหนึ่งนะครับ นานมาแล้ว สมัยคนกับสัตว์นะครับ ยังไต่ถามความรู้กันดีนะครับ มีดินแดนอันแสนอุดมสมบูรณ์ชื่อว่าอีสานครับ ดินแดนแห่งนี้ปกครองอย่างร่มเย็นนะครับ โดยพญาคันคากครับ เป็นผู้ปกครองนะครับ แต่ต่อมานะครับ ผู้คนเนี่ยลืมถวายเครื่องเซ่นนะครับ ให้ผีฟ้าพญาแถนดังเดิมนะครับ พญาแถนโกรธเคืองนำมาซึ่งแผ่นดินเนี่ยที่เคยอุดมสมบูรณ์เนี่ยแห้งแล้งลงไปนะครับ พญาคันคากนะเห็นอย่างนั้นก็ลงไปถามพญานาคที่บาดาลนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงไม่ถึงแห้งแล้งนะครับ พญานาคก็บอกว่าพญาแถนเนี่ยรำคาญพวกมนุษย์นะครับ จึงไม่ให้พวกนาคขึ้นไปเล่นน้ำบนเมืองแถนคือบนท้องฟ้าเมืองสวรรค์ครับ จึงไม่มีน้ำสาดกระเซ็นตกลงในโลกมนุษย์เลยแม้แต่หยดเดียวครับ
เมื่อพญาคันคาก
เรื่องอันนี้นะครับ ก็ให้พญานาคนะครับมาล้อมภูเขาเอาไว้ แล้วก็ให้ปลวกนะครับ ช่วยกันถมดินขึ้นมา สร้างเป็นถนนนะครับ ไปสู่เมืองแถนครับ เสร็จแล้วก็เจรจากับพญาแถนนะครับ ให้เปิดทางให้พญานาคขึ้นไปเล่นน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำตกในเมืองมนุษย์บ้าง แต่พญาแถนเขาไม่ยอมนะครับ จึงเกิดการต่อสู้กันครับ สู้รบกันขึ้นมาครับ สุดท้ายก็เกิดการชนช้างกันนะครับ ระหว่างพญาคันคากกับพญาแถนครับ
พญาคันคาก
ออกอุบายนะครับ ให้ปลวกเนี่ยมาแทะนะครับ หอกของพญาแถนแล้วก็สักพญานาคเนี่ยแฝงกายนะครับ เป็นหางช้างศึกนะครับ วันถัดมาเนี่ยไม่เกินสู้รบเกิดขึ้น หอกของพญาแถนก็หักลง พญานาคจึงพุ่งออกมาเป็นบ่วงบาศรัดคอพญาแถน ขณะที่พญาแถนกำลังเสียจังหวะนะครับ จนพญาแถนเนี่ยต้องยอมแพ้นะครับ พญาคันคากจึง กล่าวข่มพญาแถนว่าทั้งเมืองมนุษย์และเมืองแถนต่างต้อง พึ่งพาอาศัยกันนะครับ หากเมืองแถนไม่ปล่อยน้ำลงมา เมืองมนุษย์ก็ไม่สามารถปลูกข้าวและถวาย เครื่องเซ่นต่างๆให้เมืองแถนได้นะครับ มีแต่ต้องอดอยากล้มตายทั้งสองฝ่ายเท่านั้น พญาแถนกลับใจจึงยอมให้พญานาคขึ้นไปเล่นน้ำได้ในเมืองแถนอีกครั้งนะครับ แต่ด้วยระยะทางที่เมืองแถน นั้นห่างไกลจาก โลกและมนุษย์มากนะครับ พญาคันคากเกรงว่า นาคจะขึ้นมาเล่นน้ำไม่ทันการนะครับ จึงตกลงกับพญาแถนว่า จะส่งบั้งไฟขึ้นไปในรูปของพญานาค เทวดาจะได้ทราบและปล่อยน้ำลงมาโดยเร็วนะครับ และส่วนแดนอีสานก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งครับ เป็นที่มาของ บุญบั้งไฟนะครับ คือว่า เมื่อถึงฤดูที่ชาวบ้านต้องการฝนเขาจะยิงบั้งไฟขึ้นไปนะครับ เพื่อขอน้ำจากพญาแถนครับ และการเป็นปีไปแห่งบุญบั้งไฟเนี่ยสืบกันต่อมานะครับ ต่อไปโซนที่สองนะครับ เป็นเรื่องราวของ ตำนานงูต่างๆนะครับ งูต่างๆในโลกนี้นะครับ ว่ามี อะไรบ้างนะครับ โซนที่สามนี่ สถิตในศรัทธาครับ มีพญานาค ในคติความเชื่อต่างๆนะครับ นี่พญานาค ควรเกษียณสมุทรนะครับ ที่เป็น นาคที่ให้พระนารายณ์เนี่ยทำการโกนเกษียณสมุทรนะครับ พาไปชมห้องต่อไปนะครับ ปฐมกาลมหานาทีนะครับ เป็นเรื่องของ กำเนิดแม่น้ำโขงนะครับ
และริมลึก ส่วนพญาศรีสุวรรณราชมักจะหยุดตกแต่งข้างทางอย่างปราณีตเมื่อเจอหินน้อยใหญ่ขวางแก่นก็เข็นออกเกิดเป็นแม่น้ำที่มีความตรงและสวยงามตลอดทั้งสาย ในที่สุดพญาศรีสุโธนคราชผู้ใจร้อน ก็ขุดแม่น้ำมาบรรจบปากอ่าวเป็นผู้แรก ความคดเคี้ยวและเชี่ยวกรากของแม่น้ำสายนี้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ผู้คนจดจำและเรียกขานกันว่าแม่น้ำโขงส่วนพญาศรีสุวรรณคราชผู้ใจเย็นนั้นพิถีพิถันตกแต่งแม่น้ำอยู่นานสุดท้ายจึงขุดไปไม่ถึงปากอ่าว ต้องพ่ายแพ้แก่พญาศรีสุโธนคราชไป ถึงกระนั้น ความสวยงาม
เป็นจารีตและวิถีครับ
ความ ตรงอันเป็นเอกลักษณ์กลับทำให้เป็นจบ
แสดง เรื่องราวของจารีตประเพณีของชาวอีสานครับ ประเพณีต่างๆนะครับ ต่อไปก็ เจชีววิทยาพญานาคครับ เรื่องของงูนะครับ งูต่างๆ มาชมกันนะครับ นี่เรื่องของงูต่างๆนะ ใครอยากจะมาชมก็ มาชมกันได้นะครับ ในเรื่องของงูครับ เนี่ยชีวภาพของงู สุดอาคารแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม อาคารที่สองนะครับ คืออาคารพญาคันคากนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ อาคารต่อไปพาเข้าไปชมนะครับ คืออาคารพิพิธภัณฑ์พญาคันคากครับ ตามเข้าไปชมนะครับว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ ชมข้างในอาคารพิพิธภัณฑ์พญาคันคากแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ ขึ้นไป ชมด้านบนภายในพิพิธภัณฑ์อาคารพญาคันคากกันครับ
จะออกไข่สิออกไข่ในยามละเอียดของฤดูฝน
ขึ้นมาด้านนี้นะครับ ชั้น ชั้นนี้นะครับเป็นชั้นเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับ คันคากหรือคางคกนะครับ
ในมื้อฝนตกอ้อมแอวแอ่งน้ำและก็ฮ้องหาคู่เซิง
นี่ครับ
คันจับคู่ได้แล้ว ก็ขึ้นเซิงในยามกลางคืนของฤดูฝน
ในบกมี หกชนิด
ตัวผู้สิเข้ากอดตัวแม่แบบกอดเกาะเอิกหรือกอดเกาะแอวก็ได้พอตัวแม่ปล่อยไข่ออกมาแล้วตัวผู้ก็ปล่อยน้ำเชื้อใส่ทันทีแล้วไข่ก็เกิดปฏิสนธิกันแบบนอก
อันนี้
คันคากตัวแม่
คันคากหรือคันคกนะครับ
สิออกไข่ดำ ไข่มีลักษณะเป็นฟองมนสีดำใหญ่ประมาณสองมิลลิเมตร
พันธุ์ต่างๆทั่วโลกนะครับ
บรรจุอยู่ในเหล้าเมือกใสที่เฮี้ยนต่อกัน
อันนี้ก็
ยาว ร้อยกว่า
หุ่นพญาคันคากหรือคางคกครับ
ที่แต่จะยาวได้หลายกว่าสองเมตรมันจะมีแผ่นจากไข่กบที่มีลักษณะเป็นแผ่นเมือกใสต่อติดกันเป็นแผ่นหรือเป็นเฟื่องก้อนภายใน
แสดงความรู้เกี่ยวกับ คันคากหรือคางคกทั่วโลกนะครับ
สี่สี่สิบแปดชั่วโมงไข่สิฟักตัวออกมาเป็นพวกน้อย พวก
ต่อไปขึ้นไปชั้นต่อไปกันครับ ต่อไปกับเรื่องประเพณีบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟครับ ในประเพณีที่สิบสองเดือนที่สิบสองเดือนของชาวอีสานนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ชมกันได้นะครับ และอันนี้เกี่ยว เรื่องของบั้งไฟครับ ความรู้เกี่ยวกับบั้งไฟนะครับ ของชาวอีสานครับ ส่วนตำนานเรื่องการทำบั้งไฟเป็นยังไงก็ พาไปชมตั้งแต่อยู่ พิพิธภัณฑ์พญานาคที่นี่แล้วครับ ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ บั้งไฟครับแต่ดั้งเดิมนะครับ ต่อไปก็ พาขึ้นอีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้กับ ที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้ประวัติศาสตร์ของ ยโสธรครับ แหล่งท่องเที่ยวของยโสธรนะครับ จะไปขึ้นไปชมด้านบนกันครับ เดี๋ยวบนน่าจะสุดแล้วนะครับ พาขึ้นไปครับ
มันขึ้นกล้าขึ้น
อ๋อ เป็นวิวนะครับ เห็นทิวทัศน์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องไปด้วยกันVarietyด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บั้งไฟครับ บั้งไฟ บั้งไฟ บั้งไฟครับ โอ้ อันนี้ขึ้นสูงเชียว